ครับ ครับขอบคุญขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านำครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อครับ ที่ไลค์ที่แชร์ให้ที่ติดตามขอบคุณทุกการติดตามครับผม เฮ็ดมื้อนี้งามๆครับผม ปั๊บ ถุงซีลครับผมใส่เครื่องซีลเลย ครับเบอร์โทรศัพท์เด้อครับย้ำ 0837352466 ทักไลน์มาได้ครับผม จะใช้เลยเลยตลอดเนาะเพื่อนเนาะ
จ้า
เลยทุกถุงครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ
สวัสดีค่ะ
พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผมมื้อนี้บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดเด้อครับ
วันนี้พามาล้างเห็ดนะจ๊ะ
มา ครับผมมื้อนี้อยู่อำเภอลำพูนครับ จังหวัดลำพูนครับผมอำเภอแม่ทาครับผมพา พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาล้างเห็ดครับมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกแล้วก็ หาหม่องพักใหม่ครับเพราะว่าหม่องพักเก่านั่นเพิ่นบ้านที่เคยอยู่ ที่เช่าอยู่
มีคนที่พักแล้วนะจ๊ะ
เพิ่นให้คนเงินเช่าก่อนแหละครับก็เลยมาหาหม่องใหม่กับทำความสะอาดครับผม ก็มาเห็น หารอซื้อเห็ดก็เห็นเห็ดก็ซื้อมาครับผมนี่เห็ดสภาพซื้อมาก็แนวนี้เด้อครับ แต่ว่าบอกว่างามครับผมเห็ดนี่ ในสายตาของผมเห็นงามผมก็เลยซื้อเลยครับ แต่ว่าล้างแล้วก็สิออกมางามแบบนี้ครับผม ตัวนี้สิเป็น
ไข่ ไข่
ไข่ครับเพิ่นสิกวางแน่นี่เด้อครับพาเบิ่งให้เบิ่ง กวางนี่มีกีบดอกครับผมไข่ขาวครับผม ตัวนี้เป็นไข่เหลืองครับ ผ่าออกแน่นี่กินได้ครับเห็ดระโงก นี่ครับชัดๆ
เฮ็ดหยัง
แจ่มๆเลยครับผม มากับพี่ใหญ่ครับผม พี่ใหญ่คนอีสานบ้านทุ่งครับผม
เป็นล้างแล้วเลย
เพิ่นล้างแล้วแล้วเด้อครับเพราะว่า
ล้างแล้วแล้วเท่านี้
มาได้ใส่แล้วเนี่ย
จะแก้มันหิวน้ำ
เออมันกินได้อ่ะเอื้อย จะเปลี่ยนน้ำเอา เพิ่นได้เฮ็ดงามๆมากคือกันครับผมแต่ว่าเอื้อยล้างแล้วนะครับเพิ่นล้างเฮ็ดเก่งสองคน จับหูดเอาเลยเพิ่นนี่ไวแฮงนี่ เฮ็ดตะไคร้เพิ่นครับผม
เฮ็ดตะไคร้
มื้ออื่นผมก็สิหาเฮ็ดตะไคร้นี่แหละครับมานำ แบบงามๆนิ่งๆใหม่ๆ ท็อปๆ
งามเนาะ
เป็นตะแกรงแสบครับ
ละโงกเหลือง
ระโงกเหลือง
ละโงกเหลืองละโงกขาว
ครับผม แต่ว่าพื้นที่หม้องนี้ก็
สิแคบกว่าตัวนั้นเนาะ
แคบจักหน่อย
แคบกว่าบ้าน
มันเก่าอยู่
หลังเก่าเนาะ
มันเก่ากว้างดี
แต่ว่าก็ถือว่ากว้างอยู่ดอกครับส่ำนี้ก็ถือว่าอยู่ได้อยู่ เพราะว่าค่าเช่าก็บ่แพงปานใดครับผม ออกกันกับผู้ละบ่จักร้อยดอกครับผม ราคาหลักร้อยแต่หม้องอยู่ก็หม้องอยู่หม้องเช่าก็สุดยอดครับผมครับผมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็ หาเห็ดงามๆเด้อครับมาต้อนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
เอาจำได้
คักแท้คักว่ามื้อนี้ ซื้อมามื้อนี้ประมาณ20กิโลครับผม20กิโล ล้างแล้วเฮ็ดแล้วก็สิเหลือเท่าใดก็บ่ฮู้ครับ เพราะว่าเฮ็ดเอามาก็บ่แม่นว่า
ไป
ต้องมาถอดปลอก
ถอดปอกครับผมเพราะว่าเพิ่นเก็บมาก็บ่ได้ถอดปอก เพราะว่าเก็บเห็ดก็คันถอดปอกก็ช้าครับผม คนเก็บก็ทำความเร็วก็ต้องเอาปอกมานำ
มาตีสนิทไป
ครับ ขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม ที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านำครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อครับ ที่ไลค์ที่แชร์ให้ที่ติดตามขอบคุณทุกการติดตามครับผม เฮ็ดมื้อนี้งามๆครับผมลูกชายก็มานำครับ
ทำไม
ที่แรกเพิ่นว่าสิบ่มาก็เลย
ปากครับ
ว่าสิมาบ่โดนครับเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายของการฤดูการหาเห็ดทางเหนือครับผม รอบลำพูนรอบนี้เพราะว่าพี่ใหญ่มาปีกายนี่ก็เมื่อตุลาก็ กับปีหน้าจังครับจังได้ขึ้นมาใหม่จังซี่นะครับ นี่คือรอบสองครับผม เพราะว่าเพิ่นสิหยุดไปช่วงหนึ่ง FC เด้อครับเพิ่นทักบอกว่าเฮ็ดออกก็เลยมาครับผมก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทั้ง ลำพูนนำครับผม พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทางนี้ก็ดีครับผม การต้อนรับดีอยู่ครับยิ้มใส่หัวใส่กะธรรมดาคนไทยนำกันครับผม ฮักกันไว้เด้อครับใครกว่าสั่งกันครับผม การล้างเฮ็ดก็สิค่อยล้างไปเรื่อยๆครับผมซ้ำสิแล้วก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ครับ ก็ เพราะว่าเฮ็ดก็สิล้างหลายน้ำอยู่เด้อครับ แต่ว่ากำลังล้างน้ำเดียวครับนี่ น้ำดอกเพ็ญนี่น้ำสอง ตัวนี้ก็แช่ไว้ให้ขี้ดินคูออกแต่ว่า FC มันก็แนะนำมาว่าเอาเกลือใส่อยู่ครับแต่เอาเกลือใส่แล้วดอกเห็ดสิเหี่ยวครับผมก็เลยบ่ได้ใส่ครับผม ล้างง่ายก็แม่นอีหลีอยู่ครับล้างง่ายอีหลี แต่ว่าดอกเห็ดสิเหี่ยวลงล้างแล้วก็สิขาขาดก็มีเด้อครับแต่ว่ามีดอกทุกดอกครับผมนี่ขาขาดแนวนี่ ขาขาดย้อนว่าติดกันเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้า
ครับเวลาดึงออกมามันสิหักก็สิมี บางเทื่อก็ดอกกับขาบ่ได้ไปอยู่น้ำถุงเดียวกันก็มีครับผมแต่ว่าก็ บางเทื่อ ก็ไปอยู่น้ำกันอยู่ครับ <laughs> ขั้นตัวใดขาดครับผมเพราะว่าก็แล้วแต่ก็ ย่ามเอาใส่กับตักใส่ตักใส่ตักใส่สั่งกิโลครับผมเดี๋ยวลูกหลานสิคอยทายคอยเฮ็ดให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ครับ เฮ็ดมื้อนี้ก็20กิโลครับซื้อมา ประมาณ20งามคัก โทรศัพท์เอื้อยวะ
ลุกใกล้ๆลุกไปเร็วลุกใกล้ๆไหม
มันก็เข้าบ่
บ่ เฮ็ดมื้อนี้งาม
เห็น
เห็ดน้องเพ่นโอ้โทรศัพท์น้องเพ่นบ่ นี่ครับเห็ดโอ้ยงามงามท็อป บานบ่ค่อยมี
บ่ได้ขึ้นเลย
บานบ่ค่อยมีฮะสาวนิดโทรมาบ่ น้องเพ่น
แม่น
เสียงสาวนิดเด้นี่ เออสาวนิดก็โทรมาแล้วครับผม
สวัสดีครับแม่
<laughs> ครับผู้บ่าวก็มาครับ ถ่ายคลิปอยู่เด้อน้องสาวนิด <laughs> ครับว่ากันได้อยู่บ่เป็นหยัง นี่ครับนี่ ครับ
เฮ็ดซื้อมาแต่ตลาด
จังน้อยก็สิลวกให้เบิ่งเด้อครับก็สิล้างซอยกันบางครั้งผมก็ตัดปอกแต่งตีนครับผมให้งาม
ตลาดนี่แหละตลาดอยู่ใกล้ๆนี่
ก็สิล้างแบบ3น้ำ4น้ำพุ่นล่ะครับจังค่อยสิได้
บ่ฮู้
ลวก แล้วก็สิล้างอีกน้ำหนึง
แต่ว่ามื้ออื่น
แบบว่าเอาตักใส่จังซี่นะครับบ่ได้ล้างดอกแต่ว่าเอาผ่านน้ำซื่อน้ำเย็น
ดอยหล่อ
ขั้นตอนทุกขั้นตอนเดี๋ยวก็สิเฮ็ดให้เบิ่งครับผม แต่ว่าส่วนมากเด้อครับ
เดี๋ยวรอมื้ออื่น
สิเป็นเห็ดระโงกเหลือง ส่วนมากเลย มีแต่แบบงามๆท็อปๆแกงหอมๆหวานๆแซ่บๆครับผม
ก็ได้มาอยู่เลย
เห็ดระโงกนี่เป็นเห็ดยอดนิยมครับผม
แต่ว่าแม่ค้า
บอกง่ายๆว่าเป็นเห็ด ที่คนมักแห้งครับ แต่ว่าการกินเห็ดก็ต้องฮู้จักเห็ดเด้อครับเวลาไปเก็บเองก็ต้องคันใจไข่มากก็ต้องผ่าทุกไข่เด้อครับ แต่ว่าการล้างนี่ล้างผ่าทุกไข่ครับผมเฮ็ดทุกขั้นตอน สะอาดแล้วก็ปลอดภัยครับผม 100% ครับผม ครับผมเดี๋ยวลูกหลานสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับผมสิพักไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับล้างเห็ดซอยกันก่อน สักคราว น้ำสามเด้อครับ
น้ำเฮ็ดก็สิออกเนาะเวลาพี่น้องเอาไปละลายเนาะ
แต่ว่าสองน้ำก็สะอาดแห้งแล้วเนาะน้องเพื่อน
แม่นจ้ะ
ครับ
มีน้ำเด้อจ้ะ
น้ำสาม ตัวนี้ก็สิเป็น ต้มน้ำครับผม ต้มน้ำไว้ ตัวนี้ก็สิเป็นกะละมังหัว กะละมังมีหูครับผม
พาใคร
ไข่กัน เป็นพายเบิ่งครับผม
พาสุไข่เด้อจ้ะ ส่วนมากเป็นระโงกเหลืองเนาะจ้ะ
แม่นครับ เอาแบบ ท็อป 100% ครับผม เบอร์โทรศัพท์เด้อครับทักไลน์มาได้ครับผม 0837352466 ครับผม ทักไลน์มาได้ครับผม กันทักไลน์บ่เป็นก็ให้ลูกให้หลานทักมาหาครับผมหรือว่าสิโทรมาก็ได้แต่ว่าทักไลน์นี่สิง่ายกว่าครับเพราะว่าบอกที่อยู่ได้เนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมการขนส่งก็สิสะดวกรวดเร็วขึ้นครับผมก็สิง่ายขึ้นกว่าเก่าหลายครับผม
จ้า
ครับทักไลน์มาสิง่ายแห้งครับผมก็ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่นำเด้อครับผมฝากพี่ฝากน้องครับผม ท่านอยากกินเห็ดแซ่บๆฤดูกาล
รอบ รอบสุดท้าย
น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ
แม่นค่ะ
ที่อลังการแน่นี่ครับผม เพื่อนก็สิพาเช็ครายละเอียดทุกขั้นตอนเด้อครับ เรื่องสะอาด ปราศจาก
เปิดไฟ
ปลอดภัยครับผม ล้างให้เบิ่งงามๆนิ่งๆ
รู้สึก
ระโงกกับบ่แม่นขี้ลายเด้อครับนี่ขาเพิ่นหักออกแนวนี้ครับ
เพราะว่า พี่น้องเอาใส่ถุงเนาะจ้ะ
มันใส่ถุงมาก็แตก
อู้อบอ้าว
ก็แล้วแต่สภาพมาครับผมถ้าสภาพมาดีก็สิล้างออกมาแนวนี้ครับ นี่บ่ทันคือขั้นตอนบ่ทันได้ลวกเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นค่ะ
ครับคันลวกแล้วก็สิเปลี่ยนสีแน่น้อยหนึ่งเด้อครับ
บ่แม่นสีนี่เนาะ
แม่นครับ ก็สิเหี่ยวลงอีกหน่อยหนึงครับผมเพราะว่าเห็ด ถือความร้อนก็สิ
ตอนนอก เอาไปนอก
ยบลงจักหน่อยครับผมก็ ต้อง ทำความเข้าใจในตรงนี้นำครับผมบ่แม่นว่า ลูกหลานก็ อยากให้ได้กินแบบงามๆแบบสะอาดๆครับผม ให้ถูกต้องตาม การกินการอยู่ครับผม โอ้งามอีหลีเนาะ งามจริงๆครับผมใส่หลากอ้ายกันลวกหน่อยครับทั้งหมด ทั้งพี่จิม จัดหนักจัดเต็มคือกันทั้งคนก็ได้ บ่ได้เศร้าเมื่อยเศร้ามือเลย ล้างฟ้าล้างอายเอ้ยฟ้ามาล้างซอยน้องแน่นี่
ใจเย็นๆ
20 กิโลพุ่นเด้อ
สิเลี้ยงเนาะ
แม่นบ่
แม่นซื้อเป๊ปซี่ไว้อยู่
ว่าขาอ่อนนะครับว่าเรื่องเป๊ปซี่
<laughs> ครับ ลูกหลานก็ต้องขอโทษขออภัยที่บ่มีคลิปมาหลายมื้อแล้วครับผม ก็จำเป็นแห้งครับผม
มืดเลย เอาซื้อหลอดไฟมา
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆมือใหม่ก่อนจะซื้อมาใส่อีกหลอดไฟ
มื้อนี้ทดสอบค่ะ
ทดสอบ แต่ว่าก็กว้างอยู่ครับเดี๋ยวผมจะให้เขาเบิ่งบริเวณเฮือนเด้อครับ นี่เพิ่นเป็นห้องครัวเพิ่นครับผม ทาง ห้องนอนก็อยู่เทิงพุ่นครับผม กับพ่อเซาพ่ออยู่ครับผม ก็ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งว่าลูกหลานมาอยู่กะนี่ ตัวนี้ก็สิเป็นห้องน้ำครับ ตัวนี้ก็สิเป็นหม่อง ห้องครัวอีกห้องหนึงก็ได้ครับผมก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าก็แล้วแต่สิใช้ นี่เทิงบ้าน แต่อยู่ครับทางหน้าก็ติดทางครับผมติดถนนใหญ่
เป็นบางอย่าง
ถนนอำเภอแม่ทาครับผม
แล้วมันพูดยังไงเนี่ย
หน้าโรงพยาบาลแม่ทา ครับ
ตรงนี้บ่ได้บ่เนาะ
เอ้า น้องเพ่นบานนี่ เสื้อแล้วแล้วครับก็สิลวกระบาดนี่ คือสิ
เอาอันนั้นจ้ะ
ครับล้างแล้วก็ลวกครับ แต่ว่าก็คือสิเฮ็ดบ่เบิดดอกครับมื้อนี้ก็สิ ตัดไปก่อนเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้ะตำแห้งเนาะจ้ะ
ตัดไปซีนไปหยังให้เบิ่งก่อนครับผม
นี่ค่ะ บ่ได้ลวกโดนเนาะ ได้ลวกโดนเด้อจ้ะ
ไม่มีที่บอกเรื่อง
เอาแต่พอสลบ
ลวกแต่พอสลบ
ค่ะ จ้ะ
ครับลงน้ำครับผม
ยอกน้ำเย็น
เครื่องซีดลงมาหรอ
เนี่ย
เดี๋ยวเลยเด้ออ้าย
หืม
เดี๋ยวเลย
คือปัญหา
บ่ เอาใส่กะละมังครับหลายๆมา แล้วค่อยเอาขึ้น ครับวิธีล้าง วิธีลวกเฮ็ดให้เบิ่งทุกขั้นตอนเลยครับผม ใส่กะละมังหัวครับผม แล้วก็ปกลงหลุมหมดละน้ำก็ได้ นะ
ระโงกขาวสิลวกโดนแหน่ จักหน่อย ระโงกเหลืองถ้าเพิ่นเปลี่ยนสีแล้วก็เอาเลยจ้ะ
ครับม่วนนี้ก็ยังหลายอยู่เด้อครับแต่ว่าสิไปซีนไว้ก่อนครับผม จะข้าวเพราะว่าผมสิไปลงคลิปเพราะว่าผมมีคลิปหลายมือแล้วครับผม เดี๋ยวม่วนนี้ไปซีนก่อนครับผม มันก็สิค่อยๆล้างไปเรื่อยๆครับผมในเวลาแพ็ค ก็เฮ็ดแบบคือเคยเฮ็ดแหละครับผม ผมมี ปั๊บ หมูซีนครับผมใส่เครื่องซีนเลย ครับเบอร์โทรศัพท์เด้อครับย้ำ 0837352466 ทักไลน์มาได้ครับผม จะใช้เลยเลยตลอดเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้า
เลยทุกถุงครับผม แพ็คไปนำ
ดอกหน่อยดอกใหญ่เนาะจ้ะ
เนี่ย
สวมกัน
เดี๋ยว ทำการซีนเนาะค่ะพี่น้องนี่ช่วงซีน สุญญากาศเนาะค่ะ
ได้อีกไหม ดอก เพื่อเป็นการ
เราซีนแล้ว
แถม
แถมเติมแต่ง
เนาะค่ะ
ถุงละกิโลเด้อจ้ะ
ถุงละกิโลครับผม ก็สินำไป ซีนแล้วก็ ลอกแข็งเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมซีนสุญญากาศครับผมเครื่องซีนก็ซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อครับ จากซีนมาหลายหลายกิโลแล้วล่ะครับ
หัวใจ ไม่กลัว
ขายเลยไปยัง ครับแต่ว่าเห็ดยังหลายอยู่ครับ
ล้างบ่ทันแล้วเนาะจ้ะ
ลามขั้นแล้วครับผม
ทำเวลา
ทำเวลาพอ หาอะไรไปลงขีด
มันจะมืดแล้ว
<laughs>
ขี้ ตะไคร้ ใคร ตะไคร้
บัดนี้ก็นำมาซีนสุญญากาศเด้อครับ เสร็จตากถุงให้แห้งก่อนครับผมเพราะว่าเพื่อการอยู่ดีเนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้ะ
เวลาซีนแล้วมันก็สิแน่นตึ๊บ
เขียนอยู่บ่เนี่ย
อยู่ ใส่จนเต็มถุง <laughs> กิโลกว่ากิโลขีดกิโลขีดเลยครับ หลายๆผมประจัก ใส่แบบแน่นเลยครับผม เป็นห่อยากเลย
น้ำได้สิออกมา
เลยเอาโลด ไม่หยังดอก ปากกระเซ็ดเอา เซ็ดเอาอีกก่อน เซ็ดปากถุง ครับผม
มันจะแก่
เอา ครับ เอามาสู้เบิ่งบัด ที่แรกก็จะเป็นลักษณะเนี่ยนี่ครับผม เรียบร้อย งามๆครับผม หนึ่งใหม่ๆ
โอ้ถุงได้กินอยู่นะ
ครับผมคลิปนี้ก็ สิจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับเอาทองเพชร
สวัสดีค่ะ
ครับผม